สวัสดีครับวันนี้บอนไซพรีวิวนะครับ วันนี้ผมจะพามา เพาะเมล็ดมะขามนะครับ มะขามก็เป็นมะขามทั่วไปนะครับนี่ครับเม็ดมัน เป็นเม็ดมันอันนี้ยังไม่ได้แช่น้ำนะครับ เป็นเม็ดทั่วไป ส่วนอันที่แช่น้ำแล้วนะครับ ผมเอามารวมกัน อันที่แช่น้ำแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมแช่ไว้ประมาณห้าวัน มันก็จะเป็นเม็ดแตกๆนี้นะครับนี่ เม็ดแตกๆแล้วก็ มีสีขาวๆนี่แบบนี้นะครับ อันนี้เราก็จะเอาไป ไปปลูกได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกัน กระถางนี้นะครับ ผมก็ ใส่ไปแล้ว ใส่ไปเยอะเลยนะครับ เดี๋ยว ผมทำไปแล้วเดี๋ยวแกะให้ดู นี่นะครับ ผมก็เอาลงไปในนี่แหละ นี่ เอาลงไปประมาณนี้นะครับแล้วก็ นี่ครับ ประมาณนี้ ก็ ก็ย้ายเต็มกระถางครับแล้วก็เอาดินกบไว้นะครับ กบไว้แล้วก็รดน้ำ นี่ครับ แล้วก็เอาไป อ่าเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ เม็ดนี้ผมโรยไว้เฉยนะ ก็เอาไปเก็บไว้ เก็บไว้นะครับ ก็อ่ะก็เอาเก็บไว้ ประมาณนี้ นี่ครับก็เอาเก็บไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ หลังจากมันงอกแล้วนะครับโอเคครับ
โอเคครับ หลังจากที่ผมเพาะเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ผ่านไป สิบวันนะครับ วันนี้วันที่สิบเก้านะครับ เอ้ยวันเออใช่ วันนี้วันที่สิบเก้านะครับ เอ่อก็ผ่านไปเก้าวันแล้ว ตอนนี้ก็เริ่ม อ่าเริ่มเห็น เริ่มเป็นต้นออกมาแล้วครับ นี่นะครับ นี่นะมะขาม เดี๋ยวผมก็จะ เอาไปทำ เดี๋ยวผมจะไปผ่ารากให้ดูนะครับ ว่า ทดสอบผ่ารากเหมือนแบบนี้นะครับ จะดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ จะเอาไปผ่ารากดู เดี๋ยวค่อยติดตามในคลิปต่อๆไป นี่นะครับ ก็ มันก็จะค่อยๆเกิดมานะครับ มันก็เกิดมานี่ เยอะนะครับ เยอะ น่าจะลง อ่าหลายร้อยต้นอยู่นี่ครับ เพราะว่าผม ผมหวานหวานยายเต็มเต็มนี่เลยนะ มันจะเบียดกันมาก แต่ว่ามันยังไม่โผล่ มันกำลังจะเนี่ยกำลังจะดันขึ้นมา เนี่ยเพาะมะขามไม่ยากนะครับ เพาะง่ายๆ ขอให้มีความชื้นนิดๆ มีความชื้นนิดๆ ก็เหมือนแถวบ้านเราแหละมันหล่นลงมาแล้วใบมันมาทับถม แล้วฝนตกลงมามันก็เกิดนะครับ ถ้ามันแห้งมันจะไม่เกิดเลย เนี่ยครับ เมล็ด ก็สรุปก็คือ แช่น้ำนะครับ แช่น้ำไว้เจ็ด ห้าวันเจ็ดวันหรือน้อยกว่านั้นก็ได้ อันนี้ผมแช่ไว้เจ็ดวันนะ ถ้าคนใจร้อนก็ ไม่ต้องแช่ถึงเจ็ดวันก็ได้นะครับ เนี่ยครับ มันก็กำลังจะเกิดขึ้นมา เนี่ยเต็มเลยเนี่ย นะครับ ก็รอรอดู เดี๋ยวพวกนี้ก็ ให้มันโตกว่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปแยกใส่กระถาง กระถางเล็ก หรือไม่ก็ถุงดำก็ได้ ถุงดำเล็กนะครับ นี่นะ โอเคครับ วิธีเพาะมะขามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มาให้ดู เดี๋ยวเราก็จะไปทำต่อนะครับ ไปทำ สร้างบอนไซต่อนะครับแต่มันจะโตช้านะครับ ต้องรอ หลายปีนะครับ ดีกว่าไม่เริ่มนะครับ ถ้าไม่เริ่มตอนนี้ก็ถ้าไปซื้อเขาต้นใหญ่ก็หลายบาทนะครับ ก็ เนี่ย มันก็จะ เนี่ยอย่างนี้ก็ อันนี้ก็หลายเดือนแล้วนะเนี่ยอย่างนี้ครับ อันนี้ก็หลายเดือนแล้ว ก็เป็นมะขามต้นเดียวกันอะจาก จากต้นเดียวกันนะครับ ต้นนี้กับ ต้นนี้กับเอ่อเม็ดพวกนี้เป็นจากต้นแม่เดียวกันนะครับ ก็อย่างต้นนี้ก็หลายปีแล้วครับ ก็ได้แค่นี้ แต่ว่าอันนี้เป็นมะขามตกนะครับ มะขามตกอินเดีย โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีทำ วิธีปลูกมะขามนะครับ โอเคครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม อ่า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ